เปรี้ยวนะครับ เราจะไปพบกับการแบ่งปัน เรื่องราวของอีกหนึ่งผู้สำเร็จครับคุณเปรี้ยว
ค่ะ
นะครับ ต้องบอกว่าท่านผู้นี้ครับ ตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่ในช่วงที่เจอวิกฤตกับชีวิตของเขาครับ
ค่ะ
และท่านผู้นี้ครับ วันนี้ครับท่านก็ประสบความสำเร็จครับ เช่นกันครับในการรักษาคุณสมบัติของการเป็น Auto Sales Master ได้เช่นกันนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับ Diamond Master ซันมาสหกุลครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ ถ้ามนุษย์คิดจะทำจริงไหมคะ จริงไหมคะ Diamond Master ซันมาสหกุลสวัสดีค่ะ นะ เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะวันนี้มีใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดบ้างขอมือหน่อยค่ะ ว้าวตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะโอ้โหนะคะเดินทางมาไกลเหมือนกันนะคะและนะคะ ก็นะคะ ท่านใหม่ในที่นี้นะคะวันนี้เมื่อกี้นะคะช่วงเช้าเช็คดูนะคะมีเยอะมากเวงก็เหมือนกันนะคะก็เคยมาเป็นท่านใหม่นะคะเหมือนกันค่ะนะคะอดีตนะคะทำมาหลายอาชีพมากๆนะคะ เป็นแม่ค้าก็เป็นมาแล้วมีแม่ค้าไหมคะในที่มีแม่ค้าไหม ว้าวเยอะเลยนะคะอาชีพแม่ค้ารวยไหมคะ รวยค่ะรายได้ดีนะ ถ้าหากว่าขายดีเป็นไงคะ ขายดีเหนื่อยเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยกายแล้วถ้าขายไม่ดีล่ะคะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยใจ <laughs> จริงไหมคะแล้วท่านนะเมื่อมันมีแต่เหนื่อยกับเหนื่อยแล้วเมื่อไหร่จะหยุดเหนื่อยรู้ไหมคะ เคยวางแผนให้ตัวเองหยุดเหนื่อยไหมคะ ไม่เคยวางแผนให้ตัวเองหยุดเหนื่อยฉันจะวางแผนได้ยังไงหยุดขายเมื่อไหร่รายได้หายจริงไหม ไม่สามารถวางแผนได้ไม่สามารถวางแผนว่าแม่ค้าเนี่ยเมื่อไหร่ที่ฉันจะหยุดแล้วรายได้วิ่งไหลเข้าบัญชีนะคะไม่สามารถวางแผนได้เป็นลูกจ้างก็เป็นมาแล้วค่ะเยอะด้วยหลายบริษัทเลยนะคะแล้วก็เป็นตำแหน่งสูงก็เป็นมาแล้วนะคะลูกจ้างเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะเหนื่อยกายไหมคะ เหนื่อยใจไหมคะ เหนื่อยใจกับเหนื่อยกายเหนื่อยอันไหนมากกว่า <laughs> เหนื่อยใจใช่ไหมคะเหนื่อยกายยังเพราะว่าถ้าเหนื่อยใจกับเพื่อนร่วมงานนี่ ยังหัวหน้างานอีกนะคะบัวเองก็เป็นมาแล้วเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นลูกจ้างนะคะมีโอกาสที่จะวางแผนให้ตัวเองเนี่ยหยุดเหนื่อยแล้วมีรายได้ไหลเข้าบัญชีได้ไหม ได้ไหมคะ ลูกจ้างนะคะหมดสิทธิ์เลยจริงไหมคะ หยุดเหนื่อยรายได้ก็หายนะคะเวงก็เหมือนกันนะคะ ก็เลยนะคะได้มารู้จักอาชีพเครือข่าย นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอาชีพเครือข่ายเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยวางแผนชีวิตได้วางแผนที่จะหยุดทำงานแต่รายได้เนี่ยยังไหลเข้าบัญชีได้ค่ะทำไมถึงคิดแบบนั้นนะคะหลังจากที่มารู้จักเครือข่ายหนึ่งนะคะ ก็เลยนะคะมีความคิดว่าเราจะต้องทำเครือข่ายนะคะเครือข่ายให้นึกภาพง่ายๆเลยค่ะ แม่ค้าขายไก่ทอดข้างบ้านเรากับแม่ค้าขายไก่ทอดที่มีสาขาขยายไปทั่วโลกเจ้าไหนรวยกว่า แล้วใครหยุดทำแล้วรายได้ยังไหลเข้าบัญชีคะ ขยายทั่วโลกจริงไหม แม่ค้าข้างบ้านถ้าหยุดขายเมื่อไหร่รายได้หายจริงไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่เป็นเครือข่าย เราจะสามารถหยุดงานได้ค่ะแต่นะคะสิ่งที่เรามีโอกาสทำมันคืออะไรนะคะงานเครือข่ายที่เราได้รู้จักกันนะคะเป็นงานที่สามารถที่จะหยุดรายได้ หยุดเมื่อไหร่รายได้เข้าบัญชีได้เนี่ยได้รู้จักงานงานหนึ่งก็คือเป็นงานเขาเรียกว่า เปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการ นะเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับนะคะก็เลยมองเห็นว่างานนี้มันใช่นะคะแต่นะคะ มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้นะคะ เกือบจะหมดศรัทธาค่ะหมดศรัทธาไปแล้วว่างานเครือข่ายมันทำได้นะคะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะต้องขอขอบคุณอะโทมี่มากๆค่ะในช่วงที่เจออะโทมี่นะคะเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต นะคะขาขึ้นไปไกลอยู่บนหน้าผาค่ะมือขึ้นไม่พอค่ะเอาขาขึ้นไปช่วยด้วยนะคะ นะคะหมดค่ะชีวิตไม่เหลืออะไรนะคะหมดรถหมดบ้านหมดไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ครอบครัวค่ะ เหลือเงินอยู่แค่รู้ว่าเหลือเงินติดตัวอยู่แค่ 200-300 บาทนะคะ และรู้ว่าจะมีเงินเข้าบัญชีอีก 1,500 บาทในอีก 2-3 วันถัดไปนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตนะคะภาพที่เห็นอยู่นะคะ ภาพนะคะที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะตอนนี้ก็คือช่วงขาขึ้นค่ะนะคะเหลือ 1,500 บาทนะคะไม่มีที่จะอยู่นะคะ ดู สังเกตพื้นนะคะพื้นที่นั่งอยู่อะค่ะเป็น กระเบื้องแฟนซีมากนะคะอันนี้ไปอาศัยเขาอยู่นะคะซึ่งที่ที่อยู่ตรงนี้ก็คือเพิงที่เพื่อนคนหนึ่งที่เขาอยู่ช่วงขาขึ้นเหมือนกันนะคะเขาได้ไปเก็บนะคะเศษกระเบื้องจากกองที่เขามาทิ้งเอาไว้อะค่ะไปประติดประต่อนะคะกลายเป็นเพิงที่อยู่แล้วเราก็ไปซ้ำเติมเขาค่ะเขาขาขึ้นยังไม่พอนะคะเราก็ขาขึ้นก็เลยไปซ้ำเติมเขาด้วยการไปขออาศัยอยู่เขาด้วยดีไหมคะอย่างนี้ นะคะซ้ำเติมเพื่อนไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆหลายคนที่รู้ในช่วงหลังว่าทำไมไม่ไปบอกเขานะคะเราไม่กล้าไปพึ่งเราไม่กล้าไปรบกวนใครเพราะว่าช่วงขาลงของเราขาขึ้นของเราเนี่ยนะคะถ้าเราไปหาเพื่อนเราไม่รู้ว่าเพื่อนของเราเนี่ยอยู่สถานะไหนแล้วถ้าเราไปซ้ำเติมเพื่อนที่เขากำลังจะแย่เนี่ยให้เขาแย่หนักลงไปมันไม่ได้ค่ะแต่คนที่เขาแย่อยู่แล้วมันไม่รู้จะแย่ไปถึงไหนแล้วค่ะเราไปอยู่ก็เหมือนกับได้ไปช่วยด้วยใช่ไหมคะไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้นะคะนี่ก็คือจุดเกิดเหตุนะคะเงิน 1,500 บาทคิดอะไรไม่ออกนะคะว่าจะทำอะไรดีก็เลยนะคะนึกได้ว่าเรานะคะไปซื้อลงทุนซื้อของไปขายนะคะซื้ออะไรก็ได้นะคะไปขาย ไปไหมคะ ไม่ไปนะคะไม่ไป โอเคมาแล้วนะคะ ซื้อของไปขายค่ะไปเดินขายสองข้างถนนนะคะริมฟุตบาทที่ป่าตองภูเก็ตนะคะช่วงที่เจออะโทมี่อยู่ภูเก็ตค่ะเดินขายของสองข้างถนนจากเงิน 1,500 บาทที่เข้ามาเพื่อจะต่อชีวิตเพื่อที่จะต่อลมหายใจนะคะ จนกระทั่งเนี่ยนะคะ เจอฝนเจอแดดนะคะเดินขายของอยู่และช่วงนั้นอะโทมี่ก็เข้ามาในชีวิตค่ะนะคะ มีคนนำแปรงสีฟันและยาสีฟันมาให้รู้จักนะคะพอรู้ว่าแปรงสีฟันอันละ3ด้ามละ35 บาทซื้อไว้เลยด้วยความที่อยากอุดหนุนเพื่อนด้วยความที่ไม่มีค่าสมัครนะคะด้วยความที่ไม่มีอะไรที่มันจะทำให้เรารู้สึกแย่เลยนะคะก็เลยสมัครแล้วก็ซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันเอาไปแบ่งขายใช้2ชุดแบ่งขาย6ชุด ซื้อแปรง8ด้ามยาสีฟัน6 8หลอดหลอดเล็กนะคะพอหลังจากขายแล้วอะค่ะได้กำไร <laughs> ไปเร็วนะคะ ได้กำไร ได้มา700กว่าบาทนะคะทำอะโทมี่แล้วมีรายได้นะคะก็เลยตั้งใจนะคะศึกษาอะโทมี่นะคะหลังจากที่ได้ศึกษาแผนศึกษาทุกอย่างมากพอแล้วนะคะก็เลยนะคะถามคนที่มาชวนว่าพี่อะโทมี่เขาทำงานยังไงเขามีการจัดงานที่เป็นระบบตัวช่วยให้เราไหมนะคะพี่เขาบอกมีงาน Success Academy ค่ะดิฉันก็เลยบอกว่าพี่พาไปดูหน่อยนะคะเขาบอกที่กรุงเทพนะคะวันนี้มีใครไหมคะที่บอกว่า ให้สปอนเซอร์พามาดูหน่อยมีไหมคะในนี้มีไหมเอ่ยถ้ามีขอมือหน่อยค่ะ ตัวโอ้เยี่ยมมากนะคะส่วนใหญ่นะคะสปอนเซอร์จะชวน2ชวนนะคะชวนแล้วชวนอีกชวนแล้วชวนอีกใช่ไหมคะส่วนเราก็ทำหน้าที่อะไรคะ สองหนีค่ะหนีแล้วหนีอีกหนีแล้วหนีอีกจริงไหมคะ ใช่ไหมคะอ่ะพาให้สปอนเซอร์พามาดูนะคะนี่คือครั้งแรกนะคะที่เรามานะคะมาดูงาน Success Academy นะคะในนี้วันนี้ก็มีมาหลายท่านนะคะค่ะแล้วก็มาเจอท่าน Imperial Lee Dog U นะคะ มนุษย์เงินล้านนะคะ30 ล้านภาพหมดหรือยังเอ่ยนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะกลับไปก็ไป ตั้งใจทำค่ะในปี 63 ที่ตั้งใจทำเนี่ยนะคะ เป็นตั้งใจทำอย่างเดียวเลย 100% นะคะก็คือไม่ตัดสินใจไม่ขายของค่ะตัดสินใจทำอะโทมี่ 100% นะคะแล้ว นะคะ งานขายของเนี่ยนะคะเราจะขายเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าทำ Atomy เนี่ยเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ได้นะคะเพราะอะไรไหมคะเพราะว่า เราจะต้องไปชวนลูกค้านะคะเราจะต้องไปชวนเพื่อนเราญาติเรานะคะถ้าเรามัวแต่ช้าอยู่ในที่นี้เชื่อว่าหลายคนนะคะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปอยู่สายอื่นหมดแล้วจริงไหม นะคะมีเชื่อว่ามีหลายคนเลยก็เลยตั้งใจทำนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะรู้ว่าอนาคตจะมีโอกาสนะคะที่จะหยุดทำงานแล้วรายได้ยังไหลเข้าบัญชีก็เลยตั้งใจนะคะทำ Atomy อย่างเดียวนะคะปรากฏว่าปี 63 นะคะขึ้นตำแหน่ง Sales Master นะคะแล้วก็โควิดมาระลอกแรกขึ้นตำแหน่ง Diamond จบปีนะคะพอปี 64 ค่ะตั้งใจนะคะที่จะทำ Auto Sales Master ค่ะ นะในขณะที่โควิดระลอก 2 มานะคะและตัวเองไม่รับวัคซีนด้วยนะคะจึงไม่สามารถไปไหนได้ค่ะสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคืองานออนไลน์นะคะ ทีนี้นะคะเขาบอกว่าทำงานออนไลน์ทำยังไงยิง ad ไหมทำเพจไหมไม่รู้เรื่องเหมือนคุณฝนบอกเมื่อกี้นะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างนะคะแต่นะคะสิ่งที่ทำที่เรียกว่าออนไลน์นะคะผมทำอยู่3อย่าง นะคะคือเปิดห้องไลน์ประชุมกลุ่มนะคะพาทีมงานเข้าระบบซูมนะคะอะไรที่จัดที่เป็นของบริษัทที่เป็นของผู้นำนะคะนำพาทีมงานเข้าและ ติดตามงาน Success Academy Success เกาหลี Success World นะคะงาน ODS ทุกงานที่บริษัทจัดขึ้นหรือผู้นำจัดขึ้นนะคะจะนำพา partner เข้าฟังวันนี้นะคะ ใครคิดว่าโบเก่งบ้างคะ จบ Auto Sales Master เรียบร้อยภาพมันวนกลับจบ Auto Sales Master เรียบร้อย นะคะ จบ Auto Sales Master เรียบร้อยนะคะและ นะคะก็มีใครหลายคนบอกว่าโบเก่ง นะคะเก่งไหมคะ นะคะสิ่งที่โบเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็คือโบพาทีมงานนะคะ เข้าประชุมทางระบบ LINE Zoom แล้วก็ระบบของบริษัทโบได้ใช้ความเก่งตรงไหนของโบไหมคะ ได้ใช้ไหมคะ ไม่เลยไม่ได้เก่งอะไรเลยค่ะไม่ได้เก่งอะไรเลยนะคะแต่สิ่งที่มันทำได้ง่ายคือการนำพาทีมงานเราเข้าไปฟังคนเก่งนะคะเขาบอกว่าคนเก่งเนี่ยใช้ความฉลาดใช้ความเก่งของตัวเองทำงานค่ะแต่คนฉลาดเนี่ยใช้ความเก่งของคนอื่นทำงานแสดงว่าโบเก่งหรือโบฉลาดคะ แล้วถ้าทั้งเก่งทั้งฉลาดจะไม่ประสบความสำเร็จหรอคะใช่ไหมคะ วันนี้นะคะถ้า คนเดินขายของสองข้างคนเดินขายของข้างถนนทำได้นะคะบทเชื่อว่า 1,000 คนในที่นี้ทำได้ทุกคนจริงไม่จริง ทำได้ไม่ได้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูการวิธีการทำงานบอกแล้วไม่ได้ใช้ความเก่งของตัวเองเลยค่ะแต่ทำแบบง่ายๆทำสิ่งง่ายๆด้วยความง่ายๆนะคะอย่าไปทำเรื่อง ง่ายให้เป็นเรื่องยากนะคะให้ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ เขาบอกว่า นะ สองคนยนตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคน ตาแหลมคม มองเห็นดาวอยู่พราวแพรว จะเป็นคนไหนดีคะ คนไหนดี มองเห็นดาวใช่ไหมคะ แล้วโบเชื่อว่าทุกท่านในห้องนี้มองเห็นดาวเหมือนกันนะคะ นะคะ และนะคะถ้าคนเดินขายของสองข้างถนนนะคะทำได้นะคะ ทุกคนทำได้แน่นอน เขาบอกว่า เขาก็คน เราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือ เรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้ เราทำได้ ใช่อับจน เกิดเป็นคนถ้าไม่สู้อยู่ทำไม สวัสดีค่ะ
ครับคุณเปรี้ยวโอ้โหนะครับไฟลุกกันตลอดงานเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สมกับเป็นงาน Success Academy ครั้งที่ 58 และครบรอบ 5 ปีเลยนะครับคุณเปรี้ยว
ค่ะ
นะครับ